บทที่ 57 พบสมเด็จโต การประชุมเสร็จสิ้นลงเมื่อเวลา 16 นาฬิกาตรง พระครูบุญมีและคณะพาหลวงพ่อแพรและพระครูเจริญมาส่งที่วัดในเมืองโคลัมโบก่อน แล้วจึงไปส่งคฤหัสถ์ที่โรงแรม เนื่องจากวัดกับศูนย์การประชุมแห่งชาติอยู่ไม่ไกลกัน ดังนั้นชั่วระยะเวลาเพียง10 นาที ภิกษุจากประเทศไทยทั้งสองรูปก็มาถึงที่พัก ท่านศรัทธาติสสะมหาเถระ เจ้าอาวาสยังไม่กลับจากการประชุม เพราะเมื่อบรรดาสมาชิกจากประเทศต่างๆกลับที่พักกันหมดแล้ว ผู้เป็นเจ้าภาพซึ่งมีทั้งพระและคฤหัสถ์จะต้องอยู่ประชุมร่วมกันเพื่อประเมินผล และหากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องจะได้ช่วยกันหาทางแก้ไขต่อไป เวลา 16:30 น.พระสงฆ์ในวัดลงอุโบสถเพื่อสวดมนต์ทำวัดเย็นร่วมกัน วันนี้มีพระมาลงอุโบสถเพียง7 รูป เพราะส่วนใหญ่ไปร่วมประชุมและรอกลับพร้อมเจ้าอาวาส หลวงพ่อแพรและท่านพระครู ลงทำวัดร่วมกับพระภิกษุในวัดด้วย พระภิกษุรูปสุดท้ายเข้ามาในพระอุโบสถ และปิดประตูลงกลอนอย่างเรียบร้อย เพื่อป้องกันมิให้ผู้ใดมารบกวนขณะกำลังสวดมนต์ จากนั้นจึงเข้ามานั่งทางด้านซ้ายมือของท่านพระครู หลวงพ่อแพรเป็นผู้อาวุโสที่สุดในที่นั้นจึงต้องรับหน้าที่เป็นผู้นำสวด แต่ยังไม่ทันที่พระลังกา7 รูป กับพระไทย2 รูปจะเริ่มต้นสวดมนต์ งูใหญ่ตัวหนึ่งก็เลื้อยเข้ามาตรงหน้าพระประธาน สมภารวัดป่ามะม่วงมองดูงูใหญ่ ซึ่งมีลักษณะแปลกกว่างูที่ท่านเคยเห็น กล่าวคือ บนหัวมีหงอนสีแดงคล้ายหงอนของไก่ตัวผู้ ดูผิดแผกไปจากงูทั้งหลายทั้งปวง หรือว่างูเมืองแขกเป็นอย่างนี้ เอ หรือว่าเป็นพญานาค ความสงสัยผุดขึ้นในใจของภิกษุวัย 43 พระลังกา7 รูปลุกขึ้นพร้อมกันราวกับนัด ความกลัวว่างูตัวนั้นจะมาทำร้ายพระอคันตุกะ จึงช่วยกันไล่ หากก็ไม่มีอาวุธใดๆ ที่จะทำให้งูกลัว รูปที่เข้ามาทีหลัง เปิดประตูออกไปหาไม้มาได้ท่อนหนึ่ง ก็ไล่ตีเป็นการใหญ่ ทว่าตีไม่ถูก อย่าไปตีเขาเข้ามาดี ท่านพระครูห้ามด้วยภาษาสิงหล พระรูปนั้นหยุดไล่ หากก็ส่งภาษาสิงหลตอบว่า ผมกลัวว่ามันจะมาทำร้ายท่านทั้งสอง อย่ากลัวไปเลย ผมจะแผ่เมตตาให้เขา รับรองว่าเขาไม่ทำร้ายเรา ถ้าหากเราใช้เมตตา ได้ยินพระอคันตุกะพูด พระเจ้าของบ้านรู้สึกละอาย จึงวางไม้ลง หลวงพ่อแพรไม่เข้าใจภาษาสิงหล แต่ก็พอจะเดาออกว่า ภิกษุสองรูปพูดอะไรกัน จึงพูดกับท่านพระครูว่า งูหน้าตาอย่างนี้ฉันเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ ท่านพยายามนึก หากก็นึกไม่ออก หลวงพ่อเคยเห็นมาก่อนเหรอครับ ผู้อ่อนวัยกว่าถามอย่างใคร่รู้ ใช่ ฉันจำได้ว่าเคยเห็นมาครั้งหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าเห็นที่ไหน งูหรือพญานาคครับหลวงพ่อ ท่านพระครูไม่วายสงสัย เอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันไม่เคยเห็นพญานาคมาก่อน ฉันหมายถึงพญานาคจริงๆน่ะ เคยเห็นแต่ภาพวาด กับเห็นที่บันไดที่เขาทำเป็นรูปพญานาค ซึ่งไม่เหมือนกับงูตัวนี้ สายตาทั้งเก้าคู่จับจ้องอยู่ที่งูใหญ่ ด้วยความระแวดระวังว่าจะเข้ามาทำอันตรายแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง งูใหญ่เลื้อยช้าๆไปทางด้านขวาของพระประธาน และแล้วก็หายวับไปกับตาอย่างน่าอัศจรรย์ หายไปแล้ว หายไปราวปาฏิหาริย์ พระลังการูปที่เอาไม้ไล่ตีงูพูดขึ้น รู้สึกขนพองสยองเกล้า เมื่อคิดว่างูตัวนั้นต้องเป็นงูวิเศษ เดชบุญที่ท่านตีไม่ถูก มิฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หายไปได้อย่างไร ในโบสถ์นี้มีช่องหรือรูให้งูลอดออกไปไหม ท่านพระครูถาม ด้วยไม่อยากคิดว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ ไม่มีหรอกครับ จะว่าเลื้อยออกไปทางหน้าต่างก็ไม่ใช่ เพราะหน้าต่างอยู่สูง แต่ก็คงไม่หลบอยู่แถวนี้หรอกนะ ผมใจคอไม่ดีเลย เกิดเลื้อยเข้ามาในขณะที่พวกเรากำลังสวดมนต์ ผมไม่มีสมาธิแน่ ภิกษุเจ้าบ้านรู้สึกไม่ปลอดภัย ผมขอภาวนาอย่าให้มาเลย ผมกลัว ท่านช่วยแผ่เมตตาให้อย่าเข้ามาอีกนะครับ พระลังกาอีกรูปหนึ่งพูดกับท่านพระครู ซึ่งบัดนี้พอจะฟังและพูดภาษาสิงหลได้มากขึ้น ท่านพยายามรื้อฟื้นความรู้เดิมที่เคยร่ำเรียนมาจากหลวงปู่นาค ขณะเดียวกันก็อาศัยวรยาน เข้าช่วยอีกแรงหนึ่งด้วย ครับ ผมจะแผ่เมตตา ไม่ให้เขามายุ่งขณะที่พวกเราสวดมนต์ ถ้าเขาต้องการจะสนทนาปราศัยกับรูปใดเป็นพิเศษ ก็ขอให้ไปที่ห้องพระรูปนั้น ท่านพระครูพูดยิ้มยิ้ม ได้โปรดเถิด อย่าให้เป็นเช่นนั้นเลย เขาต้องไปห้องผมแน่นอน เพราะผมไล่ตีเขา พระรูปนั้นแสดงอาการหวาดกลัว เปลี่ยนสรรพนามจากมัน เป็นเขา แต่ท่านก็ตีไม่ถูก อย่ากลัวเลยครับ ผมว่าเขาไม่ทำอะไรเราหรอก ถ้าท่านกลัวมากก็ให้สวดกรณียเมตตาสูตร สวดไปจนกว่าจะหลับ ผมรับรองว่าเขาไม่มาแน่ ตกลงผมจะทำตามที่ท่านแนะนำ งั้นเราลงมือสวดทำวัดเย็นกันเถอะ1 ชั่วโมงให้หลัง การปฏิบัติสมณกิจ ก็เสร็จสิ้นลง และเมื่อเปิดประตูอุโบสถออกมาก็พบว่า ท่านศรัทธาติสสะยืนรออยู่ที่หน้าประตู ภิกษุทั้ง9ทำความเคารพด้วยการไหว้ ท่านพระครูทักทายด้วยภาษาสิงหลว่า หลวงพ่อกลับมานานแล้วหรือครับ สัก20 นาทีเห็นจะได้ ทำไมวันนี้ถึงได้นานกว่าทุกวัน ท่านพระครูจึงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นถวาย เมื่อเล่าจบจึงเรียนถามว่า งูเมืองลังกามีหงอนด้วยเหรอครับหลวงพ่อ ไม่มีนะ เท่าที่ผมเคยเห็น ก็ไม่เห็นว่าจะมีหงอนเลย โดยเฉพาะที่วัดนี้ ไม่เคยมีใครเจองูสักที ผมเป็นเจ้าอาวาส40 กว่าปี ก็ยังไม่เคยเห็นงูตัวไหนมาเยี่ยมเยียน หรือว่าท่านพามาจากเมืองไทย เจ้าอาวาสยาวภิกษุอคันตุกะ ผมไม่ได้พามานะครับ หรือว่าเป็นหลวงพ่อ จริงนะสิ หลวงพ่อของผมอาจพามาก็ได้ ท่านพระครูย้าวหลวงพ่อแพรต่อ และแปลเป็นภาษาไทยให้ท่านด้วย ผมตรวจย่ามและกระเป๋าเดินทางตอนก่อนมาก็ไม่เห็นมีนี่ครับ หลวงพ่อแพรพูดด้วยภาษาไทย ท่านพระครูช่วยแปลเป็นภาษาสิงหล ถ้าเช่นนั้นเรายุติเรื่องนี้กันไว้เถอะ นิมนต์ท่านพักผ่อนตามสบาย เดี๋ยวผมจะนำน้ำปานะมาถวาย เจ้าอาวาสสรุปแล้วเดินไปส่งภิกษุอคันตุกะที่ห้องพัก ซึ่งอยู่ทางปีกขวาของพระอุโบสถ จากนั้นจึงเดินไปหาน้ำร้อนน้ำชามาถวายด้วยตัวท่านเอง ท่านพระครูรู้สึกประทับใจ ในปฏิสันถารคารวตา ของภิกษุผู้เป็นเจ้าอาวาส เพียง2 วันที่ท่านมาพำนักในอารามแห่งนี้ ท่านศรัทธาติดสะ ดูแลเอาใจใส่ท่านเป็นอย่างดี เมื่อตอนเช้ามืดก็มาชะโงกดูที่หน้าต่างว่าพระอคันตุกะตื่นแล้วหรือยัง เป็นเหตุให้ท่านพระครูตกใจ นึกว่าถูกผีแขกหลอก เพราะ ท่านศรัทธาติดสะร่างสูงผิวคล้ำจนออกดำ เช่นเดียวกับผิวของคนลังกาทั่วๆไป ประเทศศรีลังกาเป็นเกาะ มีลมทะเลพัดผ่านตลอดเวลา ประชาชนจึงมีผิวคล้ำเพราะถูกลมทะเลพัดต้องอยู่ทุกวี่วัน นิมนต์หลวงพ่อสรงน้ำเถิดครับ ท่านพระครูบอกหลวงพ่อแพร เมื่อภิกษุวัย60เศษเข้าไปสรงน้ำ ภิกษุวัย43จึงหยิบสมุดบันทึกออกมาบันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงท่านเป็นคนช่างจดช่างจำ จำได้ก็จดไว้กันลืม ท่านว่าถ้าจำแล้วไม่จดในอนาคตก็จะลืม เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในชีวิต จึงได้รับการบันทึกไว้อย่างสม่ำเสมอ แม้บางเรื่องแทบไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ อย่างเช่น แม่ไก่ที่อาแปะของท่านเชือดคอโยนลงกระทะ แต่มันทะยานขึ้นมาส่งเสียงขันเอกอีเอกเอก แล้วก็ร่วงลงไปในกระทะ น้ำเดือด ต่อจากนั้นอีก53 ชั่วโมง อาแปะก็นอนดิ้นพลาดพลาด เลือดออกปากหูจมูกนอนตายอย่างน่าอนาถ ภาพนั้นทำให้ท่านหวาดกลัว และเลิกฆ่าไก่ตั้งแต่บัดนั้น การที่แม่ไก่แสดงความอาฆาตมาตร้ายให้ปรากฏ อาจเป็นไปได้ว่ามันกำลังตั้งครรภ์ ความรัก และห่วงใยลูกในท้องตามสัญชาตญาณของสัตว์เพศเมีย ซึ่งไม่มีในสัตว์เพศผู้ ทำให้มันส่งสัญญาณแห่งการจองเวรออกมา แม้ในลมหายใจเฮือกสุดท้าย หลวงพ่อแพรส่งน้ำเสร็จท่านพระครู ก็ยังบันทึกไม่เสร็จ ท่านไม่ต้องการให้ภิกษุอาวุโสเห็น จึงเก็บสมุดและปากกาใส่กระเป๋าเดินทางเสีย คิดว่าเจ้าคณะจังหวัดจำวัดแล้ว จึงค่อยบันทึกต่อ จากนั้นจึงจัดการส่งน้ำบ้าง20 นาทีให้หลังท่านก็เปิดประตูห้องน้ำออกมา พบท่านศรัทธาติดสะกับหลวงพ่อแพรนั่งยิ้มให้กัน เพราะต่างก็ฟังภาษาอีกฝ่ายไม่รู้เรื่อง ภิกษุวัย 43 จึงทักทายปราศัยว่า หลวงพ่อยังไม่จำวัดเหรอครับ ยังหรอกผมเป็นห่วงกลัวท่านจะหิวก็เลยเอาน้ำปานะมาถวายอีกรอบ ภิกษุวัยเดียวกับหลวงพ่อแพรบอกกล่าว ท่านรู้สึกถูกอัธยาศัยกับภิกษุผู้อ่อนวัยกว่า เพราะพูดกันรู้เรื่อง ขอบพระคุณครับ พูดพร้อมกับนบไหว้ภิกษุเจ้าบ้าน สนทนาปราศัยกับพระอคันตุกะ สักครู่จึงกลับไปเพื่อให้ภิกษุทั้งสองได้พักผ่อน ท่านพระครูลุกออกไปส่งที่หน้าประตู ปิดประตูเรียบร้อยแล้ว จึงถวายน้ำปานะส่วนของท่านแก่หลวงพ่อแพร ทำไมเธอไม่ฉัน เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีถาม หลวงพ่อไม่ได้ฉันเพล อาจจะหิวตอนดึกทำให้นอนไม่หลับ น้ำปานะแก้วเนี้ยจะทำให้หลวงพ่อหลับสบาย นิมนต์ฉันเถอะครับ ขอบใจ ฉันก็รู้สึกเหมือนกันว่าแก้วเดียวไม่อาจระงับความหิวได้ ภิกษุสูงวัยกว่ากล่าวพลางยกแก้วน้ำปานะขึ้นดื่มจากนั้นก็เดินไปเข้าห้องสุขาแล้วจึงกลับเข้ามา มาสวดมนต์ เมื่อท่านเอนกายลงนอน ภิกษุผู้อ่อนวัยกว่าก็ทำหน้าที่นวดให้ท่าน พักใหญ่ ภิกษุอาวุโสก็หลับสนิท ท่านพระครูรู้ได้จากเสียงกลนที่ดังสนั่นลั่นห้อง หมดหน้าที่การปรนนิบัติอาจารย์แล้ว ภิกษุวัย 43 จึงจัดการบันทึกเรื่องราวของท่านต่อ เหตุการณ์ในวันนี้ที่ท่านจะต้องจดจำไปตลอดชีวิตก็คือ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นฉับพลันขณะที่กำลังจะไปชมสวนสัตว์ บุรุษนามรัตนะ โคตเสนา จะอยู่ในความทรงจำของท่านตลอดไป หากไม่ได้เขาช่วยไว้ ป่านนี้เรื่องราวของท่าน อาจจะเป็นข่าวในหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่ง ให้ประเทศไทยต้องเสียชื่อเสียงก็ได้ บุญคุณนี้เขามีต่อท่านในครั้งนี้ จะไม่มีวันเลือนหายไปจากใจของท่าน ไม่ว่าเขาจะช่วยเพราะความบังเอิญ หรือเพราะพระอินทร์ดลใจก็ตาม กว่าจะบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครบทุกเรื่อง ก็เลยเวลา2 ยามไปแล้ว ภิกษุวัย 43 รู้สึกง่วง จึงสวดมนต์ไหว้พระแล้วเอนกายลงนอนอย่างมีสติ กำลังจะเคลิ้มหลับอยู่ก็รู้ว่ามีคนมายืนอยู่ตรงหัวเตียง คงจะเป็นท่านศรัทธาติสสะนั่นเอง จึงถามด้วยภาษาสิงหลว่า ท่านศรัทธาติสสะใช่ไหมครับ แม้จะง่วงแสนง่วง หากโดยมารยาทก็จำต้องลุกขึ้นนั่ง ออกสงสัยว่าภิกษุเจ้าอาวาสเข้ามาได้อย่างไร ในเมื่อท่านปิดประตูลงกลอนแล้ว ไม่ใช่ เมื่อแขกผู้มาเยือนในยามวิกาลตอบด้วยภาษาไทยว่าไม่ใช่ ภิกษุวัย 43 ก็หายง่วงเป็นปริดทิ้ง รีบลุกขึ้นไปเปิดไฟ ท่ามกลางแสงไฟสีเหลืองนวล ภิกษุรัตตัญญูรูปหนึ่ง ยืนอยู่ตรงหัวเตียงของท่าน เป็นภิกษุรูปร่างสันทัดผิวคล้ำ หากก็ไม่ถึงกับดำอย่างผิวของคนลังกา อายุอานามคงอยู่ในราว70 เศษ เหลือบดูนาฬิกาที่แขวนไว้กับฝาผนัง ขณะนั้นเป็นเวลา ตีหนึ่งใกล้ๆจะถึง ตีสอง ท่านมาจากประเทศไทยเหรอครับ พระครูเจริญถาม ภิกษุนั้นไม่ตอบ หากถามด้วยเสียงดังกังวานลุ่มลึกว่า นี่เธอรู้จักเราไหม เธอมีบุญที่เรามาให้เธอเห็น เรานี่แหละขลัวโต เมื่อเวลาบ่าย 4:30 เราเองน่ะ ที่เป็นงู ได้ยินดังนั้น ท่านพระครูก็ได้คำตอบว่า เหตุใดเจ้างูนั้นจึงมีหงอนสีแดงอยู่บนหัว ที่แท้ก็เป็นภิกษุรูปนี้แปลงมานั่นเอง ขลัวโตไหนครับ ท่านคงไม่ได้หมายถึงสมเด็จโตวัดระฆังนะครับ ภิกษุวัย 43 ถาม เพราะรูปร่างหน้าตาท่านไม่เหมือน สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ที่เคยเห็นในภาพถ่าย หรือรูปหล่อของท่านที่วัดระฆัง ขลัวโตมีองค์เดียวนี่แหละ จะมีขลัวโตที่ไหนอีกล่ะ เธอไม่เชื่องั้นหรือ เราจะมาโกหกเธอทำไม เรานี่แหละคือสมเด็จโต องค์ที่หลวงปู่นาคของเธอเล่าให้ฟังไงล่ะ ลูกประคำเก้าสี กับพระสมเด็จของเราที่ท่านให้เธอน่ะ เก็บไว้ให้ดี เท่านี้เอง ความสงสัยก็ปราศนาการไปสิ้น สมภารวัดป่ามะม่วงคุกเข่าลงกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง พร้อมขอขมาลาโทษ เกล้ากระผมขอประทานอภัย ขอพระเดชพระคุณอย่าได้ถือโทษโกรธเคืองเลย เกล้ากระผมไม่ทราบจริงๆขอรับ ไม่เป็นไร เราไม่ถือสาเธอ เพราะเธอ เห็นเราหน้าไม่เหมือนกับภาพที่วาดเอาไว้ ส่วนรูปหล่อของเรา เขาดูจากภาพวาด ภาพถ่ายที่เธอเห็นถ่ายมาจากภาพวาดอีกทีหนึ่ง เราไม่เคยถ่ายรูป คนสมัยนี้จึงไม่เคยเห็นว่าตัวจริงเราหน้าตาเป็นอย่างไร ท่านอธิบายเหมือนรู้ว่าท่านพระครูคิดอะไรอยู่ พระเดชพระคุณมาศรีลังกาทำไมหรือขอรับ ภิกษุวัย 43 เรียนถาม พลางลุกขึ้นไปหยิบปากกาและสมุด เพื่อบันทึกเหตุการณ์มหัศจรรย์ที่ท่านกำลังประสบอยู่ในขณะนี้ เรามากับมหาแพรเขมังคโล คนที่นอนกรนเป็นเรืออายอยู่นั่น ท่านชี้ไปที่เตียงหลวงพ่อแพร ท่านพระครูมิได้นิมนต์ให้ท่านนั่งเพราะรู้ว่า ท่านไม่เมื่อย ท่านมิได้เป็นมนุษย์ที่มีร่างกายสังขาร จะยืนนานสัก100 ชั่วโมงก็หาเมื่อยไม่ หลวงพ่อแพรท่านเป็นมหาเหรอครับ ท่านพระครูไม่เคยทราบเรื่องนี้มาก่อน เรื่องที่หลวงพ่อแพรเป็นมหา เธอไม่รู้หรอกหรือ มหาแพรก็ได้ปริญญาธรรมตั้งแต่เป็นเณรอยู่ที่วัดชนะสงคราม แล้วเขาก็นับถือเราตั้งแต่บวชเป็นเณรใหม่ๆ เพราะเขาได้สมเด็จวัดระฆังองค์หนึ่ง ต่อมาถูกขโมยลักไปตอนอยู่วัดพิกุลทอง เขาจึงสร้างเป็นพระสมเด็จทองเหลืองรุ่นแรกของวัดพิกุลทองขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 2500 แล้วเขาก็ให้ญาติโยมเช่าองค์ละ25 บาท วัดก็เจริญมาเรื่อยเรื่อยเพราะเราช่วย ทำไมพระเดชพระคุณไม่ช่วยวัดเกตชโย ทำไมช่วยวัดพิกุลทอง ท่านพระครูเรียนถาม อยากรู้เรื่องนี้มานานแล้ว แต่ไม่ทราบว่าจะไปถามใคร วันนี้เป็นโอกาสดีที่สมเด็จท่านมาให้ถาม สมเด็จตอบว่า ใกล้เกลือกินด่างนะ บางคนมันไม่คิดถึงเรา เราก็ไม่ช่วย ใครที่คิดถึงเราเราก็ช่วย จำไว้นะ คิดถึงท่าน ท่านก็คิดถึงเรา มหาแพรเขานับถือเรามาตั้งแต่เป็นเณร เราจึงช่วยเขา แล้วหลวงพ่อแพรท่านทราบไหมขอรับ ว่าพระเดชพระคุณช่วยท่าน ไม่รู้หรอก เราเคยแสดงอภินิหารเป็นงู เลื้อยลงมาจากเครื่องบิน ตอนทหารเอาเฮลิคอปเตอร์มาส่งเขา ลองถามหลวงพ่อแพรดูสิ วันที่ทหารนิมนต์ไปทำบุญที่ค่ายลพบุรี ขากลับ เขาเอาเฮลิคอปเตอร์มาลงที่หลังวัด มีงูตัวหนึ่งเลื้อยออกมา งูตัวนั้นคือเรา แต่มหาแพรไม่รู้ ทำไมต้องมีหงอนสีแดงด้วยล่ะขอรับ ก็ไม่ใช่งูธรรมดานี่ เป็นการแสดงอภินิหาร เธอเองก็ทำได้ถ้าอยากจะทำ จริงไหม ท่านพระครูไม่ตอบ เพราะกำลังเพลิดเพลินกับการจดบันทึก จดเสร็จจึงถามสมเด็จว่า เกล้ากระผมขออนุญาตกราบเรียนถามพระเดชพระคุณ ในเรื่องที่เกล้ากระผมอยากรู้คำตอบมาเป็นเวลาช้านาน สักสองข้อจะได้ไหมขอรับ ท่านจดคำถามลงในสมุดบันทึก เธอถามได้ แต่เราจะตอบได้หรือไม่ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง พระเดชพระคุณต้องตอบได้แน่นอนขอรับ ข้อแรกเกล้ากระผมจะเรียนถาม คือพระเดชพระคุณเป็นโอรสกษัตริย์ใช่หรือไม่ ท่านเอ่ยพระนามบูรพมหากษัตริย์พระองค์หนึ่ง เราไม่ได้เป็นลูกกษัตริย์แต่เป็นลูกแม่ทัพ ท่านพระครูตรองอยู่ครู่หนึ่งก็เข้าใจว่า กษัตริย์กับแม่ทัพ ที่สมเด็จพูดถึงนั้นคือบุคคลคนเดียวกัน จึงสรุปเอาเองว่าท่านเข้าใจถูกต้อง ข้อที่สองเกล้ากระผมขอเรียนถามว่า พระสมเด็จที่เขาขายกันอยู่ในเวลานี้ ราคาองค์ละหลายแสนบาทนั้น พระเดชพระคุณเป็นผู้สร้างใช่หรือไม่ สมเด็จตอบทันทีว่า เราไม่เคยขายพระ จริงอยู่เราเคยสร้างพระ แต่ก็สร้างมาแจก ไม่เคยขายแม้แต่องค์เดียว พวกคนรุ่นหลังเข้ามาค้าขายกันเอง เพราะพระของเราขลัง ก็เลยมีการซื้อขายกัน แต่ตัวเราไม่เคยขาย เป็นอันว่าสมภารวัดป่ามะม่วงได้คำตอบแล้ว ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เกล้ากระหม่อมต้องการทราบสองข้อนี้แหละ ขอรับ ท่านคุกเข่าแล้วก้มลงกราบ3 ครั้ง จากนั้นจึงสนทนา กับท่านต่ออีกพักใหญ่ๆ แล้วสมเด็จจึงพูดขึ้นว่า ที่เรามาก็เพื่อจะบอกให้เธอทราบว่า พรุ่งนี้เธอจะไปเมืองแคนดี้ เพื่อนมัสการพระเขี้ยวแก้วนั้น รับรองว่าไม่ได้เข้า เพราะพวกแขกไม่เปิดประตูให้ เขาจะเปิดวันขึ้น15 ค่ำ คือวันมะรืนนี้ ซึ่งเป็นวันที่คณะของเธอเดินทางกลับ แต่ไม่เป็นไรเราจะช่วย ขอให้อดทนหน่อย ช่วยกันสวดมนต์ภาวนา เราจะทำให้เขาเปิดให้ได้ แล้วก็เคียนอกให้เรียบร้อยนะ เพราะเขาเคร่งครัดมาก แขกจะเก็บลูกกุญแจไว้4 ทิศ 4 ทาง ต้องแผ่เมตตาให้คนเก็บลูกกุญแจทั้ง4 ทิศ มารวมกันที่วัดจึงจะเปิดได้ เราจะบอกเท่านี้แหละ แล้วท่านก็หายวับไปราวกับปาฏิหาริย์ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจดบันทึกไว้อย่างละเอียด มองดูนาฬิกาข้างฝาเป็นเวลา 3:00 จึงลุกขึ้นไปปิดไฟ เหลือเวลาจำวัดอีก2 ชั่วโมง เพราะพระลังกาท่านตื่น 5:00 เมื่อเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตาม โยมยายสอนไว้